สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ที่ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้เป็นเรื่องของการออกเดทค่ะ จะออกเดทยังไงให้โดนใจผู้หญิงค่ะ เมื่อคุณผู้ชายได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ และต้องการที่จะชวนเธอไปออกเดท ไปทานข้าว ไปดูหนัง ไปเดินช้อปปิ้ง หรือไปเที่ยว เพื่อนๆจะทำยังไงเพื่อให้ผู้หญิงรู้สึกประทับใจในเดทแรก รู้สึกชอบคุณในเดทแรก วันนี้ทิปมี ห้า วิธีการมาบอกเพื่อนๆค่ะ ข้อแรกนะคะ เพื่อนๆต้องโฟกัสที่ตัวเธอค่ะ เวลาที่พูดคุยกันก็ต้องสบตานะคะ ส่งยิ้มให้บ้าง แสดงความสนใจในเรื่องที่เธอพูดค่ะ ข้อสองค่ะ คุณต้องทำตัวสบายๆ เป็นธรรมชาติค่ะ เป็นตัวของตัวเอง ไม่ฝืน ไม่เกรง และพยายามลดอาการประหม่านะคะ ข้อสามค่ะ ไม่ควบคุมการสนทนานะคะ ปล่อยให้การสนทนาค่อยเป็นค่อยไป เป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ เรื่องราวที่นำมาพูดคุยก็ควรที่จะเป็นเรื่องที่สบายๆนะคะ ฟังแล้วไม่เครียด อาจจะเป็นเรื่องตลกหรือเรื่องสนุกสนานบ้างก็ได้นะคะ ผู้หญิงเธอจะรู้สึกสบายใจแล้วก็เปิดใจให้คุณมากขึ้นค่ะ ข้อสี่ค่ะ คุณต้องให้เกียรติเธอนะคะ ให้เกียรติโดยการแต่งกายที่เหมาะกับกาลเทศะค่ะ การพูดก็ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ และคุณก็ต้องดูด้วยว่าผู้หญิงที่คุณคุยอยู่ด้วย เธอใช้คำพูดแบบไหน เธอรับได้กับการพูดเล่นหรือว่าการคุยสนุกได้แค่ไหนนะคะ และข้อห้าค่ะ ข้อนี้สำคัญนะคะ คุณต้องใช้คำพูดที่หยอดเธอบ้าง หยอกล้อหรือแซวเธอเล่นบ้าง ให้เธอรู้ว่าคุณมาคุยกับเธอ คุณมาเดทกับเธอเนี่ย คุณชอบเธอนะ เธอจะได้ไม่จัดคุณให้อยู่ในกลุ่ม friend zone ค่ะ การใช้คำพูดหยอดเธอค่ะ จะทำให้ผู้หญิงรู้ว่าคุณชอบเธอและอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ หวังว่าหัวข้อที่ทิพย์นำมาพูดคุยในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆค่ะ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือและบริเวณต่างๆที่เราสัมผัสค่ะ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วย เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้างค่ะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย